โอเค สวัสดีครับ วันนี้ก็มาดูหน่อยนะ เพราะว่าแอดมินอ่ะ ได้ทำการย้ายเหรียญไปแล้ว ไปไว้ใน Binance TH แล้ว BNB อ่ะ รู้สึกว่าจะย้ายไป1 BNB นะเนี่ย ตอนแรกมี10กว่า ตอนนี้ มี10กว่า spot อ่ะมี10กว่า ลองย้ายไปอยู่1พอย้ายไป1เนี่ย มันไปเลยนะ <laughs> มันง่ายมากเลยแบบย้ายปุ๊บไปเลย <laughs> เนี่ยหรือถ้าเกิดจะย้ายอีกก็ได้นะ แต่ว่าแอดมินลองดูก่อนไงลองดูก่อนหนึ่งแล้วเกิดมันย้ายไปแล้วย้ายกลับมาก่อนอะไรเงี้ย คิดว่าอย่างนี้นะ นี่ย้ายไปแล้วไง แล้วมันไปแล้วนะ แล้วไปโผล่ Binance TH ไปเรียบร้อยแล้วนะ เออ มันไปเรียบร้อยแล้วอะจบแล้วอะ แล้วก็เนี่ย เดี๋ยวให้ดูเลือกเหรียญ BNB ปุ๊บ ใส่สมมุติใส่หนึ่งปุ๊บ เดี๋ยวก่อนนะ เนี่ย ถ้าเกิดกด transfer มันไปเลยนะ <laughs> ไม่อยากกด คือเอา เดี๋ยวต้องย้ายไปก่อนแล้วก็เดี๋ยวต้องย้ายกลับมาดูก่อนว่ามันเป็นยังไง เออ เราบอกว่าให้แล้วเวลาเช็คอะเช็คยากมากเลย แอดมินไปที่ spot อะ spot อะ ต้องไปที่ spot แล้วไปหาเนี่ยหาไม่เจอนะ หาตรงนี้ปกติแอดมินจะหาทำไมไม่มีเนาะหาไม่เจอเลย แต่ เนี่ยหาไม่เจอนะ แอดมินหาไงก็หาไม่เจอ แต่ต้องไปที่ transfer แล้วก็ไปเลือกข้างล่างเนี่ยเป็น Binance TH เนี่ย แล้วก็ไปกดไอ้ตรงนาฬิกาข้างบนเหมือนเดิมเนี่ยเจอเห็นไหม spot ไป Binance TH เวลากี่โมงอะไรเงี้ย เออ เจอ เนี่ย ต้องมาดูตรงนี้ เนี่ยเวลาจะเช็คอะเช็คว่ามัน กระเป๋าไหนไปไหนเนี่ย เช็คอย่างนี้นะ มันเจอเพราะไม่งั้นถ้าอย่างอื่นไม่เจอ <laughs> เช็คยังไงก็ไม่เจอนะ เออ บอกให้ฟังแค่เนี้ยประสบการณ์นะการโอนเหรียญเพราะว่าบางทีต้องใช้ ตัดคลิปก่อน เดี๋ยวไปทำ Binance TH ก่อนว่าเป็นยังไง สวัสดีครับ วันนี้ก็มาอยู่ Binance TH นะ หลังจากที่ก่อนอันนี้ไปอยู่ Binance Global มาแล้วนะ เรามาดูปลายทางอ่ะว่าได้เงินไหม กระเป๋าเงินเช็คที่กระเป๋าเงินก่อนเนี่ย20,000กว่าบาทเนี่ยมันส่วนใหญ่มันจะโชว์เป็นเงินบาทอะแต่มันปรับได้นะ แต่แอดมินก็ตามที่เขาบอกแนะนำมาเห็นปะ BNB คือ1 BNB อะไรเงี้ย เข้าไปดูเห็นปะเรามี1 BNB แล้วนะ เห็นปะ มาอยู่ในตลาดนี้แล้ว ง่ายมากเลย แป๊บเดียวมาถึงเนี่ย เดี๋ยวดูอัตราค่าเงิน 32.65 ยอดเงินคงเหลือในบัญชี เนี่ย คือ เวลาเล่น Binance TH มันไม่มีอะไรมากเลย มาหน้าหลักก่อนเลย <laughs> หน้าหลักก่อน มีอยู่ฝากถอน เนี่ย ฝากถอนแล้วก็เพิ่มเงินในบัญชี คือมันพยายามจะให้เราเพิ่มอะแต่ตัวเองไม่เพิ่ม เนี่ย ส่วนตลาดอะไรยังไม่ต้องไปสนใจมันก็ได้นะ กระเป๋าเงินก็เอาไว้ดูเหมือนมีเรามีเหมือนกระเป๋าสตางค์เราอะคิดง่ายๆนะ เออ ก็ไม่ได้มีอะไรมาก มี1 BNB อ่ะ แต่เราจะโอนกลับยังไง เนี่ยกำลังตัดสินใจอยู่ แต่อันนี้พอรู้แล้ว ฝากนี่คือฝากเงินนะ <laughs> ฝากนี่คือฝากเงิน ฝากเงินอะไรเงี้ย ฝากไว้ก่อน เอาถอนก่อน เพราะว่าเราต้องโอนไปตรงนู้นนะถอนก่อน ถอนก่อน เนี่ย พอถอนปุ๊บเข้ามาตรงนี้พอคลิกถอนใช่ไหมเข้ามามันก็จะมีหนึ่งเรามีเหรียญ BNB เหรียญเดียวไงมันก็โชว์มา แล้วก็กดตรงเหรียญ BNB เนี่ยแหละ กดเข้าไป เนี่ย มันต้องเอาที่อยู่อะ ที่อยู่ต้องน่าจะต้องไปก๊อปของ Binance TH มาใส่ตรงเนี้ย เออ ต้องไปก๊อปมาใส่อะไรเงี้ย เออ แล้วจำนวนเหรียญอะสมมติยกตัวอย่างนะเราคีย์ไปหนึ่งเหรียญใช่ปะเนี่ย มันเหมือนจะให้เสียเงินอะ เนี่ยเหมือนจะเก็บค่าธรรมเนียมด้วยอะแต่ว่าเขาบอกว่าค่าธรรมเนียมเครือข่ายที่ทางด้านนี้อาจจะได้รับการยกเว้นถ้าคุณโอนมาจาก address ปลายทางเป็นของ binance.com เหมือนโอนมาง่าย แต่เวลาโอนกลับอะต้องใส่ address ด้วย <laughs> แม่งทำให้เรื่องเป็นเรื่องง่ายๆเป็นเรื่องยากนะเนี่ยเห็นปะ เวลาเดี๋ยวให้ดูนะ ออกก่อน เนี่ย มาหน้าแรกหน้าหลักนะ เนี่ย เวลาจะโอนกลับอะก็ต้องกดถอน เออ มันยากอะไอ้ Binance Global มาปุ๊บแม่งแค่สลับกระเป๋ามาเลย แต่เวลาจะโอนกลับต้องถอน <laughs> ยากแล้วก็ใส่นะผู้รับผู้ฝากอะไรเงี้ย ยุ่งยากอะ แต่ก็ยังดีที่ว่าถ้าเป็น Binance.com อะด้วยกันอะ มันก็อาจจะได้ยกเว้นค่าธรรมเนียมไง ไอ้ที่มันคิดค่าธรรมเนียมอาจจะไม่ได้คิด ก็ถือว่าเดี๋ยวต้องลองดูจริงหรือเปล่าไม่รู้ว่าโอนไป1 BNB กลับไปอ่ะ แล้วมันจะได้1 BNB เหมือนเดิมไหมอะไรเงี้ย ต้องดู เดี๋ยวต้องดู ก็ ไม่มีอะไรมากนะ ก็ทำให้ดูแค่นี้แหละ ตัดคลิปก่อน ประสบการณ์จริง